รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันมันมือวานจะเกิน แต่น้ำตายแหลกสลายแหลกลงไปกลางทะเล พอแล้วครับ วันนี้เรามาทำไม วันนี้เรามา ฉลองครับผม ฉลองช่องตามใจฉันห mong pattana ครับผม มียอด Subscribe หรือยอดติดตาม 50 คนแล้วครับ เย้ 50 คนแล้วครับผม เมื่อฉลอง เราก็มีงานเลี้ยงนะครับผม วันนี้เราจะ เลี้ยงฉลองครับ เนื่องจากโควิดแห่งชาตินะครับ เราต้องฉลองอยู่บ้าน วันนี้เราทำอะไรกินผมได้สั่งส้มตำมาแล้วครับผม สั่งส้มตำมากินที่บ้าน กินคนเดียวนี่แหละ ผมไม่ได้กินส้มตำมานานมากแล้วครับผม ส้มตำเนี่ยผมจะกินก็ต่อเมื่อ สังสรรค์กับเพื่อนหรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่าคนเดียวอยู่บ้านคนเดียวครับ กินส้มตำมันไม่ค่อยอร่อยอะไรเงี้ย แต่วันนี้ได้กินสั่งส้มตำปูปลาร้ามาครับ สั่งเผ็ดมาก เพราะผมกินเผ็ดไหมผมว่ากินเผ็ด ปานกลางครับ กินเผ็ดได้ไม่มาก กินเผ็ดปานกลางได้ แต่ว่าวันนี้ผมสั่งโคตรเผ็ดมากินนะครับผม ครับ โอเคครับ มาเลี้ยงฉลองกันครับผม ไป โอเคครับ เรามาดูอาหารแนะนำครับนี่ครับ ส้มตำปูปลาร้าเผ็ดมาก นี่ครับ เผ็ดมาก ผมสั่งโคตรเผ็ดเลยนะครับผม ส้มตำปูปลาร้า แล้วก็ ไก่ย่าง ไก่ย่างนะครับโห พร้อมน้ำจิ้มนะครับผม แล้วก็นี่ต้มแซ่บกระดูกหมูโคตรเผ็ดมากเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็มี อันนี้ผักมันเยอะไปหน่อยเขาให้ผักมา อันนี้หมูแดดเดียวนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือโคตรผักให้มาสักโคตรเยอะเลย นะครับผม แล้วข้าวเหนียวถุงนึงนะครับ นี่ข้าวเหนียวถุงนึง โอเค วันนี้เราจะมาฉลองกันนะครับผม ฉลอง 50 Subscribe 50 คนติดตาม เย้ มาเริ่มกินกันเลยครับผม นี่ข้าวเหนียว วันนี้ผมได้กินมือนะผม ถามว่าเคยกินมือไหม เกิดมาไม่ค่อยกิน ไม่เคยกินมือนะครับ เคยกินมือ แต่เป็นข้าวเหนียวถ้าเป็นอะไรนิดหน่อยอ่ะ คือหยิบมือได้ครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นช้อนครับ วันนี้เรามาลองกินมือกันนะครับ ล้างมือเรียบร้อยนะครับ นี่ไงข้าวเหนียว ข้าวเหนียวยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะ เริ่มต้นอะไรกันดี แล้วก็หมูเด็ดเดียวครับ ของชอบ โอเคครับ ผักเยอะมากเลยไม่รู้ผักอะไรบ้าง อร่อย อร่อยจริงๆครับพี่น้อง พี่เจ้าเล่ห์ไหมมัน เอาเลยสิแล้วเนี่ย จริงๆแล้วผมไม่ชอบกินปูปลาร้าครับ เพราะไม่ชอบผมชอบแบบว่าหวานๆผมชอบตำไทยมากกว่าเพราะมันชอบหวานๆครับ ปูปลาร้ามันเค็ม แต่ก็กินได้ครับไปกับเพื่อนก็กินประมาณนี้ตลอด เผ็ดมากเลยอ่ะ กินน้ำครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่าไอ้เชี่ยบ้านมึงไม่มีแก้วไงถึงเอาขวดมาตัดทำเป็นแก้วเขาบอกว่าบ้านผมไม่มีแก้วครับคือมีก็แตกหมดครับ แก้วกี่ใบกี่ใบแตกหมดเลย เอาขวดน้ำตัดมาเป็นแก้วครับกินเสร็จก็ทิ้งได้เลยครับ เพราะมีขวดเยอะครับเพราะว่าซื้อน้ำเป็นขวดกินนะครับเลยมีขวดแบบนี้เยอะมาก โอ้ยเผ็ด นี่ไก่ครับ น้ำจิ้ม อีกอย่างหนึ่งผมไม่ชอบปั้นข้าวเหนียวให้มันแน่นๆนะครับปั้นข้าวเหนียวแน่นๆแล้วมันดูไม่อร่อยครับผมชอบกินแบบหยิบกินเลยมากกว่า ผมกินมือไม่ค่อยเก่ง แต่ผมเห็นคนที่กินมือเก่งๆมากคือใครรู้ไหมครับ คือ พม่าที่ลงเย็บผมครับเขากินมือทุกคนเลยครับกินมือ ตลอดเลยอ่ะเขากินโอ้โหอยู่งับงับทำนานมากเลยคล้ายๆกับคนจีนใช้ตะเกียบอะครับเหมือนกันเลย <coughs> คนพม่ากินมือเก่งนะ <coughs> โอเคครับ แต่ก็อร่อยครับ นี่ผมขอเช้าๆกินน้ำซุปนิดนึงนะครับ แดงเถือกเลยเผ็ดแน่นอน กลิ่นแรงมาก คือกินมือมันใช้เข้ากับมันนั่งแบบเนี้ย นั่งแบบเนี้ย กินมือผมเห็นคนโบราณเขาทำกินนะแบบเนี้ยกินมือ แต่ผมไม่ให้หน่อย กินธรรมดาดีกว่า ผักอะไรบ้างเนี่ย ฉลองครับวันนี้ฉลอง 50 subscribe 50 คนติดตามครับ แต่จริงๆ50 คนติดตามเนี่ย40 คนนี้เป็นญาติพี่น้องกันเลยนะครับ40 30 คนเป็นญาติพี่น้อง15 คนเป็นเพื่อนสนิทอีก10 คนเป็นใครก็ไม่รู้อะไรครับโอ้โหแต่ผมจะพยายามทำให้เต็มที่ครับ คลิปมันอาจจะไม่ค่อยดีค่อยเด่นเท่าไหร่นะเพราะว่ามันติดโควิดครับมันไม่สามารถไปถ่ายทำที่ไหนได้ครับ มันต้องหาอะไรที่ถูกถ่ายไปครับเหงื่อแตกพลั่กเลยร้อน โอ้ย โอ้ยเผ็ดร้อนเหงื่อแตก เดี๋ยวปรับกล้องนี้ก่อน ถ่ายหน้าชัดๆนี่ครับ โอ้ย เผ็ดร้อน เผ็ดจริงๆเลยอ่ะ ส้มตำ แต่ผมสัญญาว่าผมจะไม่ท้อครับ เราต้องชนะ บิ๊กตู่บอกเราต้องชนะ ชนะเฮียอะไรก็ไม่รู้ แต่วันนี้ผมต้องชนะส้มตำนี้ได้ผมต้องกินให้หมดโอ้ยเผ็ด ผมต้องชนะ โอ้ยกินมือ ข้าวเหนียวครับ ทุกคนอย่าดราม่านะครับโอ้ยเฮีย กินดีอยู่ดี มันก็ทั้งหมดเนี้ย ยังไม่ถึง300นะครับสั่งมันยังไม่ถึง300ไม่รวมค่าส่งนะยังไม่ถึง300นะครับ แพงกว่าแกงเขียวหวาน ไปนิดหน่อยเองแกงเขียวหวานถึงว่า250แต่เนี้ยเยอะแยะมากมายยังไม่ถึง300นะครับ265 บาทเอง แกงเขียวหวาน250พวกเจ้าหนี้ อะไรก็ว่าอย่าดราม่านะพวกธนาคารเฮ้ยมึงกินดีอยู่ดีนี่หว่าทำไมไม่ใช้หนี้ธนาคาร ขอพักแป๊บ โควิด โอ้ยเผ็ด โอ้ย ดูเผ็ดมาก เผ็ดมากครับเหงื่อแตกพลั่ก นี่ขนาดเปิดแอร์20 องศานะครับยังเผ็ดกันโอเค มากินกันต่อโอ้ย โอ้ย โอ้ย ลองสู้ครับ บิ๊กตู่บอกว่าเราต้องชนะไปด้วยกัน โอ้ย เหงื่อเข้าตา กินเผ็ดๆแล้วมากินร้อนๆโอ้โห ทำไมกูไม่ฉลองอาหารญี่ปุ่นวะสั่งอาหารญี่ปุ่นมากินได้ดีกว่าอีก ผมอยู่บ้านคนเดียวครับ ไม่ค่อยทำอาหารไม่เคยทำอาหารกินเลยนะครับ ทำก็ส่วนมากก็ต้มมาม่า กับผัดมาม่าหรือว่าทอดไข่ครับ แก๊ส ปิกนิกครับผมเคยทำมาติ5 ปีกว่าแก๊สไม่หมดถังนะครับ5 ปีกว่า ผมซื้อถังมาและผมไม่สามารถเปลี่ยนถังใหม่ได้เพราะว่าเขาไม่รับเปลี่ยนเพราะว่ามันเก่าเกินเพราะมันนานหลายปีมาก5 ปีครับกว่า5 ปีกว่า แก๊สปิกนิกจะหมดถังกับถังเล็กๆครับ แต่ตอนนี้ เผ็ดมาก ดู มีแต่พริกโอ้ย โอ้ย โอ้ย อีกอย่าง ผมทำผัดมาม่าอร่อยมาก เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวการทำผัดมาม่าให้ดูครับผมทำมาม่าอร่อยมากจริงๆเพราะว่า ผมอยู่คนเดียวแล้วผมคุกคีกับมาม่าเนี่ยผมรู้ไส้รู้พุงกับมาม่าทุกเส้นเลยเป็นยังไงทุกรสเป็นยังไงครับ ผมลองผิดลองถูกการต้มการผัดมาอะไรเยอะแยะมาก ผมเลยมีสูตรของผม ในการผัดมาม่าโอ้ยเผ็ด และงานฉลองครับ แล้วฉลอง เราจะฉลองอีกทีเมื่อพบพันคนติดตามนะครับ1,000 subscribe นะครับผมเราจะฉลองอีกทีแล้ว ตอนนั้นเราจะฉลองยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ เราจะไปหาฉลองตาม ข้างนอกครับอันนี้เราไปข้างนอกไม่ได้ครับเพราะติดโควิด อยู่บ้านช่วยลุงตู่ครับ ออกจากบ้านเดี๋ยวหาว่าไปกระท้วงลุงตู่ไล่ลุงตู่ อยู่บ้านช่วยแม่ลุงตู่ โอ้ยเผ็ด โอ้ย แต่ผมไม่ท้อครับลุงตู่บอกเราต้องชนะไปด้วยกัน ไม่รู้กินอะไรก่อนเลยนะโอ้ย มือไม้ผม10 นิ้วหมดเลยครับ เปื้อนหมดเลย แต่พม่าเขากินมือเก่งมากนะครับที่โรงงานนะครับกินมือกันโอ้โห ขยำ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 มันกินกัน โอ้ย ขอเยอะกินส้มตำเปล่าๆไม่ได้เผ็ด โอ้ย จับมาไม่มีเส้นมะละกอได้เป็นพริก โอ้ย คราวหน้าคราวหลังไม่เอาละ ส้มตำนี่ผมไม่เคยกินบ่อยแล้ว นานสุดเป็นปีก็ไม่เคยกินนะต้องไปกินผมเป็นกับเพื่อนๆครับ นานไปกินทีเจอเพื่อนทีก็ไม่ได้ก็กินทีนี้ ไปต่างจังหวัดกินบ่อยครับไปต่างจังหวัดถึงได้กินอะไรเงี้ยกรุงเทพอยู่คนเดียวไม่ชอบกินครับ มันต้องกินเป็นกลุ่ม ไม่อยากซดน้ำเลยร้อน โอ้ย ทำไมเปิดอย่างนี้ ทำเพื่อลุงตู่ครับ ลุงตู่บอกเราต้องชนะไปด้วยกัน ชนะที่อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ผักที่อะไรก็ไม่รู้ บนโต๊ะเนี้ยที่ผมคิดว่าโอเคสุดสำหรับผมคือหมูแดดเดียวมัน เหมือนมากเข้าไปในเล็บเลยอ่ะ จากเล็บเลย 50 subscribe เนี่ยผมใช้เวลาทำ3 เดือนเลยครับ ก็จะได้50 คนติดตาม จริงๆไม่ต้องทำถึง3 เดือนก็ได้ครับแค่ โทรไปบอกญาติพี่น้องบอกเพื่อนให้กด subscribe อะไรก็ได้แล้ว แต่ด้วยฝีมือครับเราต้องทำครับ มีคนถามว่าทำไมถึงทำช่อง YouTube อันนี้ไม่มีเรื่องราวครับมันมีเรื่องราวมาก เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าทำไมมาทำช่อง YouTube มันเหมือนมันฝังใจมาตั้งแต่ทำงานอยู่ทำงาน ด้านบันเทิงครับอยู่ทางช่องหนึ่งครับ ช่องน้อยสีนะครับสมัยก่อนตอนจบใหม่ๆเดี๋ยวมาไล่ฟังครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมยอมแพ้ บิ๊กตู่นะครับวันนี้ผมส้มตำผมไม่กินแล้วละเผ็ด แล้วไม่อร่อยไม่ชอบด้วย การเลี้ยงฉลองนี้ก็ สมบูรณ์แน่ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่อง ตามใจฉัน mong pattana ด้วยครับผม เราสัญญาว่าเราจะ นำความบันเทิงทำคลิปดีๆมาเสนอต่อท่านผู้ชมนะครับผม สำหรับคนที่ติดตามแล้วขอขอบคุณมากนะครับ ก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับผม ส่วนวันนี้ บ๊ายบายขอบคุณครับ งานฉลองวันนี้พอแล้วนะครับ